ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับผม วันนี้มาเยี่ยม หลานเขยครับผม หลานเขยพอดีไป ต่างจังหวัดมา กลับมาเลยมากักตัวอยู่ที่สวนครับผม นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศกักตัวอยู่ที่สวนครับโอ้เหมาะครับน่านอน
บางในติ๊กแดงสองตัว โลกบหานะลองหาง
ตอนเจ้ามาก็โละพกไก่ปลา ตะกี้ได้แลนไปตัวแล้วครับผม พอดีไม่ได้ทายไว้เดี๋ยวอาจจะโดน <laughs> ไอ้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับเนาะ ได้แลนไปตัวละ
จะไปปล่อยละ
ก็เลย เอาไปปล่อยให้ละ <laughs> แตนตัวน้อยครับไม่ได้ตัวใหญ่ ตัวเท่าแขนเนี่ยไม่ได้ทายไว้ครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผมช่วงโควิดครับกักตัวอยู่สวนครับผม ครับผม นี่ปูกักตัวครับ ก็ทำตามระเบียบครับผมทำตามระเบียบของหมู่บ้านแล้วก็ของที่ไอ้ที่เปิ่นออกกฎมาไว้
ความสบายใจ
ลูกจากครับผมเพื่อความสบายใจหลายๆคนครับเนาะ นี่ครับนี่ที่นอนครับนอนใต้รถอ๋อนี่ครับกางเต็นท์เย็นหม้อครับนอนสวนนี่ ก็มีอาวุธเห็นสักหน่อยปืนอารมณ์นะครับปืนอารมณ์ <laughs> นี่ก็มี
งานกีฬา
หัวนี่ครับกระติกน้ำกาแฟนี่กินที่สวนเนี่ยที่จริงนอนบนห้างก็ได้ครับ แต่พอดีว่านอนหลานว่านอนปืนก็ไม่เย็นกว่า มีไฟโซลาร์เซลล์ด้วย นี่ครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศครับเนาะบรรยากาศ ผลไม้มีครับมีผลไม้มีกิน นี่ครับมีตีอาบน้ำแท่งน้ำอย่างมีหมดนะครับทั้งน้ำ เนี่ยมีมะปรางนี่ครับนานี่มะปรางนี่จะออกส้มน้อยมะปรางเก้านี่นะ ครับมีมะปรางกินกันเต็มที่เลยปีนี้ออกนัก นี่ครับ ใจโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้สบายครับนอนไห่นอนสวน โซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ นี่ตากแดดด้วย นี่ก็จะเป็นสวนผสมผสานครับเนาะลำไย ชมพู่นี่กับมะปรางนี่เป็นเก้ามะปรางหวานนะครับกลางคืนกับพกแมงบางอยู่ตรงเนี้ยได้ไปแล้ว2 ตัว อยู่ตรงไหนนะกัด
ในกระติกแดง
นี่ครับ กลางคืนนี่ครับมีของกินครับสัตว์ป่าเปลือไก่ป่าก็มี อ๋อนี่หลานเป็นครัวไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับ อากาติกไว้
ทำลาเลย
ลาบครับแมงบางนี่ลาบล้ำขมออกตักไว้เนาะ พอดีไปได้ตัวเป็นๆเนาะนี่ครับนี่หางมัน กับบรรยากาศ ที่สวนนะครับ กักตั๋วไว้ที่สวนนี้ เป็นสวนผสมผสานครับส้มโอมะนาวมีมดเงาะครับลิ้นจี่ลำไยทุเรียน ตั้งลุ่มก็จะเป็นซ่าป่านะครับ เป็นบ่อป่า อยากกินปลาก็ลงไปจอมเบ็ดเอาเลยครับ ครับชมพู่ชมพู่ก็กำลังออกดอก นี่ครับชมพู่ ปลาเลอครับผลไม้ครับ นะครับผม นี่เป็นมะปรางส้มครับเนาะ เดี๋ยวชิมให้ดูครับ เป็นมะปรางส้ม <laughs> ไม่ใช่มะยงชิดนะ ส้มเปรี้ยวก็ บ่มากเกินไป หมอกสะดุ้งเนี่ยครับ <laughs> หมอกคือตาแจ้ง ต้องมีพริกเกลือ ไปเดี๋ยวไป ชิมมะปรางหวานนะครับ ครับผม อันนี้ก็ นี่ครับ มะปรางหวาน ต้องระวังมดแดง ครับ อันนี้หวานจวบเลย อร่อย หวาน ห่อนๆเจ้ครับกลิ่นล้ำ เป็นนักครับ หวานฉ่ำเลยแหละ นะครับ เอาละครับมันหวานหวานจนแบบ เปิดห้องคนเหนือห้องคานคอ หวานล่ำมาฝั่งหวานนี่นะครับพวกนี้ เยอะเลยครับ เต็มต้น นี่พอดีลุงเปิดก็เลี้ยงไก่ไปตัวเองแต่ตอนนี้เอาออกไปหมดละเพราะว่าหมาคุยแก หมามันมาคบไก่นะครับเดี๋ยวเปิ่นก็จะเลี้ยงแหมรอบหนึ่ง บรรยากาศ น่าอยู่ครับสวนของลุงตั้งนี้นะตีมากักตัวเนี่ย ดีละ
กองกันกองกัน
พอดีว่าลูกมันขำกล้องนะครับเป็นปืนอารมณ์นะครับลูกมันขำ โอเคครับ ทดสอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นจะไป พกกระรอก
โลกไปโลก
พกกระรอกตอนเย็นนะตอนนี้มันร้อนอยู่ครับ ตอนนี้อากาศร้อนตอนนี้เวลากับประมาณเที่ยงแล้วครับ จะได้แม่นก็ ครับ คลิปนี้ก็พามาชมหลานเขยครับมากักตัวอยู่ที่สวน ทำตามระเบียบหมู่บ้าน ครับ ว่างๆกลางวันกันเนี่ยครับ เที่ยวสวนเที่ยวอย่างไปตัว ตอนเจ้าก็ไปพก ไก่ปลานะครับผมแต่บ่ตันมันหรอกไก่ปลามันเขียมน้อย เผาถ่านด้วยครับผม นี่มาอยู่สวน การปลาเลอครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนีโควิดนะครับผมทุกคนอาจจะบ่ใครมีแผลเข้าในตัวเมืองกันแล้ว มากักตัวอยู่ในสวนหรือว่าว่างๆก็เข้าสวนนะครับผม หรือว่าบางคนก็ปุ่นอยู่ไห้ปุ่นเนาะ ตัวเมืองมีใครอยู่แล้วครับ เป็นจะได้การนอนสบายก็กลางคืน
โอเคแล้วเย็นเจี๊ยบ
โอ้ลมเย็นเลยนะครับนอนสวน นี่ครับ อาจจะติดใจก็ได้นะเนาะ อาจจะติดใจก็ได้ ครับผมอันนี้ก็คือบรรยากาศที่ ไอ้หลานเขยมากักตัวนะครับผมนี่ก็คือพามาชมนะครับผม ทำตามระเบียบเขาครับ
ไม่มอน
ครับเดี๋ยวบ่าวเหนือก็จะไป ตัดไม้นะครับตัดไม้ ทำเล้าไก่ ยังหมดเซ็ตเลย หมานี่ได้มาอาบน้ำคนเดียว ไม่นี่ก็เป็น เบาเนาะ
ไหนฮั่น
พวกข้าวเห็นไหม
มันเอามาใส่อีกอะ
นะ
ถ้าเขาว่าฮั่นหน้าสวนปิโก้นักหนาอยากได้ตัดเอาอีกอะ อยากให้ใจไปไหน
เลย
เลย
เนี่ยบึกนั่นกับพวก
เอาไปใหญ่มาแล้วนี่
เอาใส่
มันน้อยใหญ่
ที่ผงไก่วะ
ผมจะได้อ๋อเอาไปใหญ่ของน้อยๆใช่นะ
แยกแม่ แยกแม่แยกลูก
มันซื้อซูมเอา
ซุมเขาต้องยกปืนนะแยกแม่แยกลูก
อ๋อ
มันจะไม่ได้ให้เป็นเชื้อโรคเป็นพยาธิ ต้องยกปืน ถ้ายกปืนแล้วมันบอกเป็นหยังไง
นี่มันแห้งเหมาะดีแล้ว
วนออกเหียแล้วก็ ต้นหลังคาหมากอบอกเหีย จบเนี่ยหลังเอมอแล้วนี่
เอาตัวบนมาแฝงค้านหัวค้านอย่างเงี้ย
หลังเอี้ยพอแล้วแปลงกับห้องนอนเหียแล้วก็ปล่อยโล่งเหีย บ้านสวน เนี่ยก็เข้าออกเข้าออกเข้าออกง่ายดิปล่อยโล่งๆ อากาศร้อนครับผม ร้อนมาก นี่ขนาดอยู่ที่สวนนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าจะแรงครับเนาะบ่ต้องรู้สึกเลย แรงชัดๆเลยครับ
ไฟหลุมมันยังแห้งอ่ะ
น้ำห้วยแห้งหมด
มงหลุมนี่มันเคยแห้งมาได้น่ะ
ซ่าของลุงครับที่อยู่หลุมสวนเนี่ย น้ำนักตลอดปีนี้มาเห็นหลังป่าเลยครับผมพอดีไม่ได้ไปถ่ายมาให้ดู คือฝนบ่ลงจ่อยเลยปีนี้ ฝนไปตกตังภาคอีสานเยอะ ภาคเหนือนี่รู้สึกว่า บ่มีแล้วครับตั้งแต่ออกหน้าฝนมานี่ฝนตกแค่ บ่กี่ครั้งเอง แม้แต่น้ำในลำห้วย น้ำในลำห้วยแห้งหมดเลยครับผม ฝนก็แรงครับผมไหนมาเจอ ไอ้โรคโควิดแหมไปกันใหญ่เลย แต่ก็สู้ๆเอาครับเนาะ ทำมาอย่างที่มันทำได้ ปลูกพืชกับปลูกที่ว่ามันใจน้ำน้อยที่สุดนะครับผม
น้ำน้อย ข้าวโพดน้ำน้อยขายหมด บ่ต้องปลูกอย่าง
ยิ่งได้ข่าวว่า หน้าฝนหน้านี่ กรมอุตุเปิ่นซ้ำว่าฝนจะน้อยกว่าปีแล้วครับ ก็คอยดูครับผม การเกษตรจะไปไหวก็ <laughs> ถ้าเป็นข้าราชการมีเงินเดือนก็คงม่อครับเนาะบ่ต้องไปห่วงอย่างนัก แต่ถ้าเกษตรกรนี่คือแย่เลยแย่เลยครับ ต้นทุนแป้งไหนเจอแรงครับ เอาอย่างมากินล่ะครับ <laughs> แต่ก่อนแถวบ้านผมบ่เคยเป็นจี้นะครับผม ฝนตกอยู่ตลอดนะครับผมบ่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือหน้าร้อนนะครับฝนจะลงตลอดเลย แต่ปีนี้มาสุดๆครับผม บ่มีฝนเลย นะครับ เดี๋ยวพามาหาดูรังมดแดงกันเนาะ เผื่อจะเจอ ไอ้ รังมัน อ๋อนี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับ
โอ้เขาเป็นยามอยู่แล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าจะมีไหนก่อนนะครับหรือว่าอาจจะโดนสอยไปแล้ว แต่จากที่ดูนี่ก็คงน่าจะมีอยู่น่าจะมีไหนอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นครับตอนเย็นคงจะบอกป้ามาเสี่ยว นี่ครับเจอหนึ่งหลังละ คงจะมีไอ้เต้งมันอยู่นะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นให้แม่มาซี่เนาะครับผม แม่แต่หมานี่ยังต้อง ลงอาบน้ำเป็นช่วงเป็นช่วงเลยนะครับ อยู่บ่ได้ครับอากาศร้อนมาก หมานี่ต้องพอดีมันมีสระน้ำอยู่ที่ลุ่มสวนนะครับผม แม่แต่หมานี่ ลงเล่นน้ำยังกับงัวกับควายเลย <laughs> อากาศร้อนครับเนาะ สงบ <laughs> บ่ต้องวุ่นวายนะครับผม
กักสักปีนะ มันตกบุบอะไรเงียบอึ้งแฮม
นี่ถ้าฝนตกนี่อึ่งออกเลยนะครับผมบ่ต้องห่วงเลยอยู่ในสวนนี่นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวบ่าวเหนือจะเอาไม้ไปทำเราไกลละได้เวลาละตอนนี้ก็อยู่ที่ช่วงบ่ายโมงแล้วครับ ก็ฝากติดตามบ่าวเหนือพาลุยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ